วันนี้จะมาแฉกลโกงนะครับของร้านค้าออนไลน์ที่สับของส่งของมาให้เรา สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ไปได้ของมาไม่ตรงปกของข้างในไม่ใช่มือถือที่เราสั่งนะครับหรือว่าไม่ใช่ของที่เราสั่งแล้วก็ไม่สามารถทำเรื่องคืนเงินจากระบบได้ร้านค้าที่เป็นมิตรเหล่านี้ทำอย่างไรมาดูกัน
ร้านที่เป็นมิตร ก็คือ ร้านมิจฉาชีพ
เริ่มจากร้านค้าที่เป็นมิตรเหล่านี้นะครับจะโพสต์ขายสินค้าราคาถูกกว่าปกติโดยรูปและสินค้าที่โพสต์จะเป็นเหมือนเครื่องจริงทุกอย่างนะครับตัวอย่างเช่นเครื่องราคา หนึ่งหมื่น บาทเขาอาจจะโพสต์ขายอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทแล้วอ้างว่าเป็นร้านเปิดใหม่ต้องการทำโปรโมชั่นราคาพิเศษช่วงเปิดร้านอะไรประมาณนี้ก็เลยขายของต่ำกว่าทุนขายราคาถูกมากๆถ้าเราสั่งเก็บเงินปลายทาง ซี โอ ดี ก็จะเป็นเป้าหมายของร้านเหล่านี้ทันทีกรณีที่เราสั่งแบบชำระเงินผ่านระบบหรือว่าชำระเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับส่วนใหญ่ร้านค้าเหล่านี้จะกดยกเลิกหรือจะทักแชทมาให้เรากดยกเลิกแล้วให้เราเลือกเก็บเงินปลายทางแทนโดยบางร้านนะครับเขาอาจจะเสนอของแถมให้หรือว่าอาจจะเสนอโค้ดส่วนลดให้หลังจากที่เราสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางแล้วร้านค้าที่เป็นมิตรก็จะทำการจัดส่งสินค้าให้เราแต่จะไม่ส่งสินค้าผ่านระบบของ Lazada หรือ Shopee นะครับก็คือเขาจะจัดส่งสินค้าให้กับบริษัทขนส่งเองโดยที่ยอดเงินนะครับจะเท่ากับยอดเงินที่เราสั่งสินค้าในระบบเป๊ะอย่างเช่นถ้าเราสั่งสินค้าไปราคา เจ็ดพันห้าสิบเก้า บาทของที่เขาส่งมาและเก็บเงินปลายทางนะครับก็จะเป็น เจ็ดพันห้าสิบเก้า บาทเหมือนกันพอของมาส่งแล้วเราจ่ายเงินกับพนักงานขนส่งไปแล้วคราวนี้เรามาเปิดดูของที่เราสั่งนะครับกลายเป็นว่าไม่ใช่ของที่เราสั่งหรือข้างในไม่ใช่มือถือแล้วอยากจะทำเรื่องคืนเงินตอนนี้จะไม่สามารถทำได้เพราะว่าเงินค่าของที่เราจ่ายไปไม่ใช่ของที่เราสั่งจากในระบบพอเรามาเช็คที่แอป Lazada หรือ Shopee นะครับก็จะกลายเป็นว่าของยังไม่เข้าระบบหรือของยังไม่ถูกจัดส่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับทาง Lazada หรือทาง Shopee จะไม่สามารถช่วยอะไรเราได้เลยเพราะว่ากลายเป็นเราสั่งสินค้ากับทางร้านโดยตรงเหมือนกับซื้อขายกันเองโดยที่ Lazada หรือ Shopee ไม่ได้รับรู้อะไรนะครับแล้วเราจะป้องกันอย่างไรก็คือหนึ่งนะครับร้านที่ลดเยอะๆบอกเลยว่าไม่มีจริงนะครับมือถือหนึ่งเครื่องกำไรเต็มที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเปิดตัวมาราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุนที่ร้านสั่งมาขายจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทสำหรับบางรุ่นที่ขายดีกำไรอาจจะอยู่ที่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอันนี้เป็นการประมาณเอานะครับเพราะว่ากำไรแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากัน สอง เลือกดูร้านที่ไว้ใจดูยอดคนติดตามดูสินค้าในร้านหลายๆตัวดูยอดขายดูคอมเมนต์ต่างๆหลายๆรุ่นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำให้เราดูว่าร้านนั้นน่าเชื่อถือได้ขนาดไหน สาม ถ้าเราสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทาง ให้มันดูสถานะการส่งสินค้าจากในแอปด้วยนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้ว ของที่ส่งถึงไหนแล้ว ถ้าในแอปยังไม่มีการดำเนินการนะ แต่ของมาส่งถึงเราแล้ว อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ หลักๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ และผมก็จะส่งคลิปนี้ให้คนรู้จักได้ดูเหมือนกัน จะได้ช่วยกันป้องกันนะครับ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าระฆังดีไม่ตีก็ดัง